สวัสดีครับผมช่องแมนยูล่าสุดนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับด้วยเวลาที่ไม่สามารถลงข่าวเวลาเดิมได้ทำให้ผมต้องเลื่อนเวลาลงคลิปเร็วขึ้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมเหมือนเดิมนะครับผมก็จะพยายามหาข่าวที่มันดีที่สุดและก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับที่จะได้ติดตามข่าวสารและสถานการณ์ต่างๆของแมนยูไนเต็ดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นมั่นใจว่าจะโน้มน้าวใจให้แฮร์รี่เคนเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับท็อตแนมสเปอร์คล้ายๆว่าอยู่ต่อนั่นแหละครับซึ่งตอนนี้นะครับทางแฮร์รี่เคนนั้นก็ไม่ได้มีความกังวลว่าเขาจะต้องการย้ายออกจากท็อตแนมสเปอร์แต่อย่างใดและเขานั้นจะพิจารณาสถานการณ์การย้ายทีมของเขาก็ต่อเมื่อสัญญาของเขาใกล้จะหมดลงในปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งสัญญาปัจจุบันของแฮร์รี่เคนกับสเปอร์นะครับก็จะหมดลงในปีหน้าก็คือปี 2067 และแม้ว่าตอนนี้ทางสโมสรสเปอร์นั้นจะพยายามยื่นข้อเสนอให้แฮร์รี่เคนเซ็นแต่แฮร์รี่เคนก็ยังไม่เซ็นสัญญาต่อแต่อย่างใดนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับแฮร์รี่เคนก็มีความสุขดีกับค่าสถิติต่างๆที่เขาทำได้นะครับในซีซั่น 2022 ถึง 2023 โดยเขาเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลให้กับสโมสรท็อตแนมสเปอร์อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากสโมสรแมนยูจะสนใจในตัวเขาแล้วเนี่ยก็ยังมีสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็เรอัลมาดริดอีกด้วยที่สนใจในตัวเขานะครับตามรายงานข่าวของสื่อปารีสนะครับก็ยังระบุอีกว่าตอนนี้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นสนใจที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้และเป็นไปได้ว่ากุนซือคนใหม่อย่างหลุยส์เอริเก้นั้นก็อาจจะสนใจในตัวแฮร์รี่เคนและจะพยายามที่จะโน้มน้าวใจแฮร์รี่เคนไปร่วมทัพแน่นอนเนื่องจากว่าสัญญาฉบับใหม่ของเคเลมเอ็มบัปเป้นั้นก็ไม่แน่นอนว่าเขาจะต่อสัญญากับปารีสหรือเปล่าและนอกจากเคเลมเอ็มบัปเป้นั้นก็ยังมีเนย์มาร์อีกด้วยและตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่า สองสตาร์ดัง2คนของปารีสเนี่ยก็อาจจะไม่ต่อสัญญาก็ได้นะครับมันทำให้คนที่มาคุมปารีสใหม่อย่างลุยส์เอริเก้นั้นก็ต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่เองนะครับและเฮร์รี่เคนก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เขาอยากจะเซ็นสัญญาด้วยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับดีมาโก้กองหลังของอินเตอร์มิลานนะครับและว่ากันว่าคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่จะมาแทนตำแหน่งลุคชอและก็ไทเรลมาลาเซียนะครับ ดีมาโก้นะครับก็เป็นนักเตะสัญชาติอิตาลีวัย 25 ปีซึ่งมีความสามารถที่จะเล่นแบ็กซ้ายก็ได้วิงแบ็กซ้ายก็ได้และเล่นเซนเตอร์แบ็กซ้ายก็ได้นะครับเขาเป็นคนที่รู้จักในความสามารถนะครับในการครองบอลแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีและอีกอย่างนะครับดีมาโก้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จกับอินเตอร์มิลานในปี 2022 ถึง 2023 โดยการคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียนซูเปอร์โคปาอิตาเลียนและก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะครับ โดยเขาลงเล่นให้กับอินเตอร์มิลานไปแล้ว 50 นัด ยิงไป 6 ประตู แล้วก็ 10 แอสซิสต์นะครับ ว่ากันว่านะครับ คนนี้แหละก็อาจจะมาเป็นตัวตายตัวแทนของลุคชอนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยจากสถานการณ์อาจจะมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็อาจจะมีอาการล้านะครับ และก็อาจจะมาเป็นคนที่ช่วยในการผัด rotation นะครับ ไม่ให้ใช้งานนักเตะจนเกินไป และว่ากันว่าค่าตัวของดิมาโก้นั้นก็จะอาจอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ขอให้เหตุผลเสริมนะครับว่าการที่เราจะเซ็นวิงแบ็กซ้ายเข้ามาเนี่ยแล้วก็แบ็กซ้ายเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าทาง eriktenhag นั้นจะปล่อยให้ไทเรลมาลาเซียไปยืมตัวหรือเปล่า หรือจะขายไทเรลมาลาเซียนะครับ ถ้าเกิดว่าดิมาโก้มาเป็นตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายเนี่ยก็อาจจะมาคอยผลัดเปลี่ยนกับลุคชอนะครับ ถ้าเกิดว่าไทเรลมาลาเซียไม่อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าหนู garnacho นะครับที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็น1ใน100อันดับผู้เล่นอายุน้อยที่เข้าชิงรางวัล Golden Boy Award ประจำปี 2023 นะครับโอ้โหแสดงว่าเจ้าหนูคนนี้เนี่ยมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็คนทั้งโลกก็จับตามองนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นเขาก็ไปเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ไปเล่นที่อินโดนีเซียเนาะผมก็เห็นคลิปตาม Facebook อะไรเยอะแยะเลยครับ ก็เป็นการเข้าสกัดบอลแล้วเจ้าหนูคนนี้ก็สกัดคืนนะครับผมชอบมากนะครับที่เขาทำอะไรแบบนี้คืนนะครับมันเป็นเลือดปีศาจแดงนะครับที่แบบอย่าให้เขามาแหย่มเราต้องแหย่มเขาก่อนอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> อ่ะต่อมาก็เป็นข่าวของผู้รักษาประตูแมนยูกันบ้างนะครับที่ตอนนี้ก็เป็นช่วงโกลาหลกันเลยนะครับเพราะว่าดาบิด ดีเคอานั้นไม่ต่อสัญญากับแมนยูนะครับทำยังไงก็ไม่ต่อสัญญาเพราะมีอาการน้อยอกน้อยใจที่ทางแมนยูนั้นลดค่าเหนื่อยของเขาลงเกินไปแล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยของ rashford ที่มันสวนทางกันนะครับ ก็ว่าอย่างว่านะครับก็ DKR ก็ทำผลงานที่แบบดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับส่วนผลงานที่ไม่ดีก็มักจะเจอในนัดที่สำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่นในศึก FA ครับนะครับที่ DKR นั้นผิดพลาดจนทำให้เสียประตูแล้วก็ได้มาแค่รองแชมป์นะครับนะครับตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดนั้นสนใจมือประตูอยู่3คนนะครับก็มีดิโอโก้คอสตาอังเดโอนาน่าแล้วก็แวร์บุกเกนนะครับซึ่ง3คนนี้ก็มีค่าสถิติที่ดีทุกคนเลยนะครับโดยดิโอโก้คอสตานั้นก็อาจจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ75ล้านปอนด์นะครับที่ทางปอร์โตนั้นตั้งไว้คนต่อมาก็เป็นอังเดโอนาน่านะครับที่ว่ากันว่าทางอินเตอร์มิลานก็อาจจะตั้งค่าตัวของเขาไว้อยู่ที่ประมาณ45ล้านปอนด์นะครับอังเดโอนาน่านะครับก็เคยเป็นมือประตูที่ร่วมงานกับ eriktenhag ในตอนอยู่อาแจกเนาะก็อาจจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ามาแมนยูก็พร้อมที่จะใช้งานเลยอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับส่วนแวร์บุกแกนนะครับก็เป็นมือประตูที่ดีเหมือนกันนะครับมีค่าสถิติที่ดีมากๆนะครับไม่ต่ำกว่า50%นะครับที่เขามีนะครับว่ากันว่าคนนี้ก็อาจจะเป็นตัวเต็งนะครับที่อาจจะมาแทนดาบิด DKR ในช่วงซีซั่นหน้านะครับตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าแมนยูจะเซ็นกับมือประตูคนไหนเพราะว่าแมนยูนั้นให้ความสำคัญกับการที่จะเซ็นกองหน้าเข้ามาลองลงมาก็คือเป็นแดนกลางก็ครับก็คือมิดฟิลด์เนาะยกตัวอย่างเช่นเมสันเมาส์ที่แมนยูอยากได้มามากๆนะครับเพิ่มเกมรับให้มันมี dynamic มีพลังมากขึ้นนะครับส่วนมือประตูก็ต้องรอก่อนนะครับเพราะตอนนี้ทางแมนยูก็เหลือมือประตูอย่างดีนเดอร์สันและก็ทอมฮีตันนะครับส่วนดาบิดดีเคอานั้นก็ไม่แน่นอนว่าเจ้าตัวจะอยู่สโมสรแมนยูหรือเปล่าเพราะตอนนี้นะครับทางลีกซาอุดิอาระเบียก็ตามจีบ DKR อยู่นะครับเพื่อที่จะดึง DKR ไปร่วมกับลีกซาอุนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแกรี่เนวิลนะครับอดีตนักเตะแมนยูชื่อดังนะครับที่เขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเกลเซอร์นะครับโดยเขากล่าวว่าพวกเขานั้นห่วยแตกตลอด 20 ปีการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูในตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าอายมากเจ้าของอย่างเกลเซอร์ไม่ออกมาอัปเดตอะไรให้แฟนบอลรู้เลยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีแต่เกลเซอร์ก็ทำเรื่องแย่ๆกับสโมสรมาตลอดเกลเซอร์นั้นมักจะเอาประโยชน์เข้าตัวเองทั้งนั้นซึ่งการจะไม่บอกอะไรเลยเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูมันก็ไม่แปลกอะไรกับสิ่งที่เขาทำมาตลอด 20 ปีอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของแกรี่เนวิลนะครับที่ได้ออกมาโจมตีเกลเซอร์ในกรณีของการซื้อขายสโมสรแมนยูที่มันยืดเยื้อมา 7-8 เดือนแล้วครับโอ้โหนานมากๆนะครับและกว่าที่เจ้าของคนใหม่จะเข้ามาบริหารนั้นก็ต้องใช้เวลาประมาณ 8-12 สัปดาห์นะครับถ้าพูดสั้นๆง่ายๆก็คือประมาณ 3 เดือนนะครับที่จะเข้ามาบริหารแมนยูได้หลังจากที่ทำเรื่องการซื้อการขายเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรออีกนะครับอาจจะต้องผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการนั่นผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการนี่นะครับส่วนแฟนบอลอย่างเรานะครับรอตายห่านะครับรออย่างเดียวรอ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอองโตนี่มาซิยาวนะครับที่ตอนนี้แมนยูกำลังเร่งพยายามขายมาซิยาวออกจากทีมเพื่อที่จะระดมทุนซื้อนักเตะรายใหม่แต่ก็ยังไม่มีทีมไหนสนใจในตัวเขานะครับเนื่องจากว่านักเตะนั้นยังติดปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งและเจ้าตัวนั้นก็ยังอยากอยู่สโมสรแมนยูต่อหากว่าเจ้าตัวนั้นอยู่สโมสรแมนยูต่อนะครับแมนยูก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยอันแสนแพงให้เขาโดยประมาณ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับเขาตามเคยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นก็ตามนะครับอันนี้ก็ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับอองโตนี่มาซิยาวเนี่ยเป็น case study ที่เราก็ ระแคะระเคืองใจนะครับที่เจ้าตัวนั้นมีการบาดเจ็บบ่อยครั้งและก็ทำชักสีหน้าใส่เทนฮากนะครับเทนฮากก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าตัวนั้นจะมีอาการปวดหัวมากๆนะครับเพราะว่างบที่เขาจะได้รับสนับสนุนนั้นมีงบจำกัดนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเขาได้รับงบมา150ล้านปอนด์เนี่ยต้องซื้อนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับอย่างเช่นเขาต้องการนักเตะ3คนใช่ไหมกองหน้ากองกลางมือประตูแต่มันมีงบแค่150อ่ะอย่างเช่นไอลามุดฮอยลุนเนี่ยก็100ล้านปอนด์และมันเหลืออีกแค่50ล้านปอนด์เนี่ยก็ไปเซ็นเมสันเมาส์และมือประตูล่ะคุณจะได้ปะนะครับมันเป็นงบที่จำกัดนะครับเทนฮากก็เลยหาวิธีนะครับโดยการที่เขาจะโละนักเตะออก10คนในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ1นะครับก็คือแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ2ดีนเฮนเดอร์สัน3เอริกไบยี่4แวนดอมวิลเลียม5อเล็กเตลเลส6แม็กโทมิเด7เฟส8ดอนนี่ฟาเดเบก9อีเลงกาและ10นะครับอองโตนี่มาซิยาวนะครับถ้าเกิด eriktenhag โละนักเตะทั้ง10คนนี้ออกได้ก็จะมีงบสนับสนุนนะครับไปซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะสร้างทีมใหม่ไปลุ้นแชมป์ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เทนฮากนะครับเพราะว่าการที่เกลเซอร์เทคโอเวอร์สโมสรไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบแบบนี้แล้วครับเราสนใจนักเตะคนไหนเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเซ็นได้นะครับอาจจะมีทีมอื่นที่มายื่นข้อเสนอปาดหน้าแล้วก็เซ็นแบบเซ็นไปเลยนะครับเราก็แบบ fail อ่ะก็ยังอยู่แบบเดิมแหละ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลามุดฮอยลุนนะครับที่ตอนนี้ทางอาตาลันต้านั้นอาจจะมีข้อต่อรองในการเพิ่มค่าตัวลามุดฮอยลุนนะครับเนื่องจากว่านักเตะรายนี้นะครับได้โชว์ฟอร์มในทีมชาติเดนมาร์กแบบโอ้โหสุดยอดเลยครับโดยยิงไปทั้งหมด6ประตูลงเล่นแค่5นัดเองนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโดยตรงนี้แหละครับมันก็จะเป็นข้อต่อรองให้อาตาลันต้านั้น โกงราคาขึ้นไปอีกนะครับโดยตอนนี้ใช่ไหมอาตาลันต้าตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ86ล้านปอนด์นะครับก็อาจจะเพิ่มเป็น90ล้านปอนด์ได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้100ล้านปอนด์นะครับโดยแมนยูนะครับก็เคยยื่นข้อเสนอไปให้อาตาลันต้าไปแล้วนะครับประมาณ 45-50 ล้านปอนด์นะครับแต่ทางอาตาลันต้านั้นบอกว่าน้อยเกินไปนะครับไม่เอาไม่ชอบฉันต้องการประมาณ100ล้าน86 ล้านอะไรประมาณนี้ครับโดยก็มีผู้สื่อข่าวหรือนักวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ได้ออกมาพูดประมาณว่าการที่แมนยูจะซื้อนักเตะรายนี้เข้ามาเนี่ยที่มันค่าตัวเยอะๆและก็อายุน้อยเนี่ยมันก็ดีแต่นักเตะคนนี้ยังไม่เคยพิสูจน์อะไรเลยในพรีเมียร์ลีกถ้าเกิดว่าคุณจะเซ็นนักเตะกองหน้าที่มีราคาแบบนี้เท่านี้เนี่ยคุณไปโน้มน้าวใจแฮร์รี่เคนให้เซ็นกับแฮร์รี่เคนไม่ดีกว่าหรือนะครับเขาก็วิจารณ์อะไรออกมาประมาณนี้ครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับกองหน้าอย่างราบุตฮอยลุนได้จริงๆหรือไม่แต่ตัวนักเตะนะครับเขาก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะที่อยากจะย้ายมาสโมสรแมนยูเพราะเจ้าตัวก็ ตั้งแต่มีข่าวนะครับก็อย่างว่าแหละครับติดตามคนนั้นคนนี้นักเตะของแมนยูทุกคนเลยนะครับที่เขาติดตาม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดีนเฮนเดอร์สันนะครับที่ตอนนี้ทาง Nottingham Forest สนใจที่จะเซ็นสัญญากับดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดแบบถาวรเลยนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางแมนยูไนเต็ดนั้นตั้งราคาของผู้รักษาประตูรายนี้ไว้อยู่ที่ประมาณ25 ล้านปอนด์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกว่าแมนยูนั้นยังไม่อยากจะขายดีนเฮนเดอร์สันออกจากสโมสรแมนยูเนื่องจากว่าสัญญาของดาบิด DKR มันยังไม่ลงรอยเท่าไหร่นะครับและว่ากันว่าถ้าเกิด DKR ไม่ต่อสัญญากับแมนยูต่อเนี่ยดีนเฮนเดอร์สันนี่แหละครับก็อาจจะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนดาบิด DKR นั่นเองนะครับแต่นักเตะรายนี้นะครับอย่างดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยเขาต้องการที่ย้ายไปนอตติงแฮมฟอเรสต์เนาะเพราะเขาเคยมีความผิดหวังนะครับในยุคโอเลโกนาโซชาที่ไปโกหกเขาว่าจะให้เป็นมือหนึ่งนะแต่ยัง <laughs> ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของมือประตูแมนยูไนเต็ดคนใหม่เนี่ยจะลงเอยที่ใครนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ